ฮัลโหลก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Shadow Fight สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นโปรนะครับ เอ่อ อันนี้ผมก็ได้ทำการเปิด mod menu นะครับ มันก็จะได้ตังค์เป็นประมาณนี้ แล้วก็ ผมยังไม่ได้เปิดอะไรอีก อ๋อ อันนี้ผมยังไม่ได้รีเกมนะครับ อันนี้ผมได้ปิดไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมขอรี รีอะไร รี เขาเรียกว่ารีแบบ มันแบบเปิดมาแล้วอ่ะ มันก็จะเป็นเงินเลยนะครับ ถ้าเราเปิดไอตัวแบบพวกนี้ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นเลเวลด้วยละกันนะครับ เปิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้าไปปุ๊บ มันก็จะกลับมาเป็นเวล ห้าสิบสอง ให้เรานะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมนะครับ แบบมัน โอ้ย กดผิด ฮัลโหล กดผิด กดผิด โทษทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปใหม่ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเพลงละกันนะ คือมันโคตรดังเลย โอเค ถ้าแบบเราเปิดพวกนี้มาแล้วนะครับ อันนี้แบบ เราเอาไว้ต่อสู้อย่างเดียวนะครับ ไอ้สองตัวเนี้ย โอเค เรามาดูทางด้านอาวุธกันก่อนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อาวุธ เดี๋ยวผมขอซื้อก่อนละกันนะ ก็ใครที่อยากอัปเกรดก็อัพไปเลยนะครับ นี่ ผมก็จะอัพเหมือนกันนะครับ อัพไปเลยนี่ก็เรียบร้อยครับ ส่วนทางด้านหมวกนะครับ ก็ซื้อไปเลยนะฮะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ เรานะครับ ส่วนอาวุธก็จะประมาณนี้นะครับ ไปตามเลเวลนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผม เอ่อ เล่นในคอมนะครับ ผมก็จะใช้เป็นจอยนะครับ เป็นแบบจอยของคอมนะครับ เสียบ ยู เอส บี เล่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนเลยนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับ อันนี้มันเป็นจอยแบบจอยเพย์ทูอะไรประมาณนี้ แต่เป็นแบบ รุ่นที่ใช้กับคอมนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามัน จอยอะไรนะครับ มาเดี๋ยวผมขอลอง เล่นแบบยังไม่ได้เปิดโหมดไอ้พวกนั้นนะครับ ก็จะแบบเป็นเหมือนธรรมดานะฮะ เนี่ยก็คล้ายๆธรรมดาเลยนะครับ ก็เราแบบต่อสู้แบบอย่างเดียวนะครับ ก็ต่อสู้ไปเลยนะ แต่ส่วนถ้า ถ้าผมเปิดตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บนะฮะ ถ้าผมเปิดตัวนี้มาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ ถ้าเราเล่นอันนี้เราห้ามพลาดเลยนะครับ นี่ มันก็คือว่าตีทีเดียวตายนะครับ ไอ้เจ้าตัวมอดตัวนี้นะ one hit kill นะครับ นี่ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมขอปิดไว้นะครับ มันแบบ เหมือนมันไม่ค่อยได้ต่อสู้กันนะครับ แบบถ้าเราแบบ เอ่อ ยังไงอะคือแบบ เราไปตีทีเดียวมันก็ไม่มันนะครับ มันก็แบบเหมือนไม่ได้ต่อสู้นะ เอ้า โฆษณาแล้ว โอเค กลับมาละ นี่นะครับก็จบไปแล้วนะ ส่วนไอ้พวก เอ่อ อะไรวะ แป๊บหนึ่ง ท่าทางนะครับ ส่วนพวกท่าทางนี่ก็ไปลองอัพดูนะครับ แล้วไปลองใช้นะ แต่นี้ผมก็ได้อัพใกล้จะใกล้จะหมดแล้ว พวกนี้ก็จะเป็นพวก quest ภารกิจอะไรพวกนี้นะครับ แต่ด่านเหมือนเหมือนจะมีแค่ด่านนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะมันเข้าเล่นด่านอื่นยังไง นี่มันเขียนอะไรผมก็อ่านไม่เข้าใจนะ ก็ประมาณนี้เผื่อใครที่แบบ อยากได้เจ้าเอ่อตัวเกมอันนี้นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องแตกไฟล์นะ ก็โหลดมาเข้าเล่นได้เลยนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งละกันนะ อันนี้มันสามารถกดเข้าเล่นได้นะ แต่มัน อาจจะเป็นเฉพาะมือถือหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอ้าทำไมกดกลับมาทำไมเนี่ย เนี่ยมัน คืออะไรผมก็ไม่รู้นะ โอเคช่างมันเถอะ ก็มีให้เล่นก็เหมือนเหมือนก็ต้องเก็บอัพไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามระดับนะ ไปตามขั้นตอนของมันนะครับ มาเดี๋ยวมาลองใช้จอยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมถ้าถ้าใครเล่นในคอมก็ต้องมีจอยนะ แต่ถ้าไม่มีจอยก็จะเล่นได้นะ แต่มันจะ เปลืองเปลืองคีย์บอร์ดนะครับ ไปครับวัยรุ่น นี่ครับ ก็ถ้าแบบ เปิดทีเดียวตายมันก็จะไม่ไม่ค่อยลุ้นนะครับ นี่ครับก็เล่นไปธรรมดานะฮะ สโลอย่างเยอะบอกเลย ก็จบไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งนะ มารอบที่สอง ตัวเกมนี้ก็ถือว่าพื้นที่ไม่เยอะนะครับ เป็นไฟล์เมกานะ ใช้พื้นที่โคตรน้อยอ่ะ โอ้ยหมุนตั้งสองรอบไม่โดนเลย อะไรวะ จังหวะนี้แหละ ไม่โดนเลย อะไรวะ ไปไปไป โอ้โห ว้าวบ่อยยังวะ นี่ เละดีครับ เลือดไหล ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลย พวก mod menu ก็จะอยู่ทางแถบซ้ายมือนะครับ ก็ไปลองเปิดเล่นกันดูนะครับ ใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง เอ่อ โอเคครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่องผมนะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง กดไลค์ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม